กับหญ้าหัวอาหารไม่ได้เลี้ยงบ่
บ่ค่ะ
อ๋อเลี้ยงแบบธรรมชาติให้รำกับหญ้า
ค่ะ
หญ้าทั่วไปเนี่ยบ่
หญ้าควบคุมหญ้าหวานสำหรับศึกษา
อื ม แล้วหมูน้อยกิโลเท่าไหร่ก็หมูน้อยนี่
กิโลละร้อยค่ะ
กิโลละร้อยโอ้หมูน้อยกิโลละร้อยบาท นี่อันนี้แม่พันธุ์
ค่ะ
เจ้าของมีโรงสีเนาะก็เลยใช้ลำ
ค่ะ
พี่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  อ่า นี่ นะอันนี้ก็แม่พันธุ์เอามีลูกด้วย
อ่าตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวออกออกออกมา
มีลูกกี่ตัวตัวนี้ ลูกตัวหนึ่ง
สี่สู
มันออกไปเบาะมันออกจากคอกเหรอ
เก้าสู
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
โอ้มันออกจากหุ่นมาก
อืม